ធ្វើហើយបើវាមិនធ្វើក៏ខ្វៃគាត់លៀតលៀតលៀតលើ
เออ นอดับท่านรองกี่
อย่างเงี้ยน่าจะรับสนีเว
ดับไหน ท่านรองดับไหน อันนี้ก็ท่านผู้ใหญ่ยังหนุ่มแน่นนะฮะท่านผู้ชม อันนี้ใครนี่ผมเปลี่ยนสีแล้วคนนี้ก็เป็นป๋าใหญ่ <laughs> เออ นี่อาจารย์ซานศรีเจริญทำพิธี มาดนแล้วคนนี้ฮะ
มือใจพอนี่
มือใจ ก็แล้วแต่อาจารย์จะเรียกหา ปีหรอ มันเอามาอีก เจ้าหน้าที่ไปเอามาอีกสักหนึ่งอัน มีหัวหมูมี
เออเอ๊ะเออเจ้าไห
นู่นฮะพระเอกนางเอกเขาอยู่ฝั่งนู้น ส่วนมือกล้องก็ไปไม่ถึงเอาเป็นว่าแค่นี้ ญาติพี่น้องก็มาร่วมแสดงความยินดี มากหน้าหลายตาคนนั้นผมสีขาวๆก็เป็นญาติผู้ใหญ่ทาง ด้านปราสาทภูมิพล ปราสาทภูมิพลเป็นอาณาจักรเจนละที่เก่าที่สุดในประเทศไทย มีหัวหมูมี <laughs> เครื่อง ข้าวปลาอาหารเต็มเพียบเลยฮะท่านผู้ชม นี่ก็ท่านรองกำลังนับปัจจัยโอ้นับ สินสอดเต็มถาดเลยฮะ สินสอด เต็มพรึบเลยฮะท่านผู้ชม ประเพณีเก่าๆ ที่เราก็ยัง
พันพันบ้าน
นะค่าผ่านด่านอีก โอ้มีมีผ่านด่านอีกนะ
ค่าพันบ้าน
ก็แล้วแต่จะตกลงกันนะฮะผมไม่เข้าใจ
ประเพณีเรื่องค่าธรรมเนียม
ก็
ค่าธรรมเนียม
ก็ได้ไม่เป็นไร
ยี่สิบสี่บาท อันนี้ก็แน่ไอ้รายการอาจารย์เลยก็บาน
เออยี่สิบบาทจริง
ทางนี้ก็แม่ยายเขาคนนี้แหละนี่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  นั่น เออแม่ยายเขา คนนี้ผมเปลี่ยนสีก็ป๋าใหญ่เป็นคุณลุงเนี่ยเหลืออยู่
ยี่สี่ยยี่สี่
นี่ทายาท ของบ้านนี้ แล้วก็ญาติพี่น้องทางนู้นข้างนอกอีกจัดแบบเรียบง่ายจัดแบบไม่ใหญ่เพราะว่าทุนมีน้อย เอาไว้ให้ผมถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน
เอาเสนอไอ้ชุกไอ้เตียนจำเต้า
เดี๋ยวผมจะจัดให้ใหญ่
อันบานเจนครับ
ใหญ่ยิ่ง
ในเอาตาโดน ปันเด้งเอายี่สี่
และทางนี้นะทางนี้ก็เป็นพระบิดาเขานี่ตาอุ้ยนี่คนนี้
เอาทุกเทียนขนมอ้อย
นี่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 พ่อเขา
แทนครับ
อะไร
รับตาโดนเยอะ
อ๋อบอก
เออบานครบเฮ้ยเอาแทนเอาหกซา เออ นี่ถ่ายรูปก็ถ่ายโต๊ะสนะนี่ต้นนี่รวมมาเฮ้ย
ครับผมทำวิดีโอจะลง YouTube เพื่อสร้างรายได้นะฮะ
เออไอ้จันที่
กรุณากดติดตามผมด้วยนะครับผมลงช่องของผมเองนะฮะผมชื่ออะไรคนผมยาวเนี่ย ต้องเข้าไปทาง YouTube ของผมเอง อันนี้ก็คือ ก็คือประเพณีจาตุมรมราน มีการเส้นไหว้บรรพบุรุษก่อนบอกเฮ้ยท่านผู้ใหญ่ครับผม
เออเออเออเส้นไหว้
เออที่เราจะลืมไม่ได้คือบรรพบุรุษผู้ล่วงลับดับสังขารไป
ตามประเพณี เออ
ฮาวแซนหน่อยเกิดบานหูภาษาเจียลอสุขสบายท่านนี้ไงแน่ไงเจียวิเลียเบิกไงเจียวิเลียบาน
ได้รับรู้
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไงไงเพราะไงในวันเท่าไหร่นะอาจารย์ ไงเพราะ <laughs> วันที่สามเอ็ด ธันวาต้อนรับปีใหม่เลยนะครับ
อันนี้สักโอ้ยไอ้นี่
เออ ท่านประธานก็ได้จุดธูปเทียน หนึ่งแสนตาเยยบรรพบุรุษ
ได้มงคลอันนี้เด้อ
ท่านผู้ใหญ่
เออได้มงคล
อะไรนะผู้ใหญ่เกลปัดภัย
เออมันผู้ใหญ่พงรัตน์พงรัตน์ปัดภัย
ผู้ใหญ่เด็ก โอ้พงรัตน์ปัดภัยผมก็คนหน้าตาดีเดี๋ยวผมจำความไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ เพราะชื่อนี่มันเปลี่ยนได้ บางคนพ่อตั้งชื่อให้แล้วก็ยังไปเปลี่ยน
เจ็ดเจ็ดอันนี้เลยเจ็ดไอ้เบียร์สราไอ้เจ็ดเลยเจ็ดเลย
อ่าต่อไปก็จะแซนตาเยยเจือด
เอาน่าก็เจ็ดเลย อ๋อเส้นปรับตาโดนนี่
ไหน อาคุณนู้นป๋าใหญ่ช่วยจับสราด้วยป๋าใหญ่
เส้นนี่เฮ้ยสตางค์จำนวน บวนหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้ยแค่นี้ก็เยอะแยะผมยังไม่เคยเจอเลยเงินเยอะแยะเลยฮะแค่นี้ก็
อ๋อหน่วย เออ อ๋อเจ็ดโดยชนะหนึ่งพันร้อย
อ่า สรอยตึกซนออยตาเย่เลี้ยงมดเลี้ยงป้า
เอ๊ะจำโอ้ย อาจารย์ก็เธอเทสันโอ้ยหนักอันนี้คือเตื้อนี่หนาบาเต้
บ่
เตื้อ เตรียมจะรู้หรอนี่ว่าเนี่ยมาเต้ เตรียม
ทางนู้นก็เป็นรูปของคุณพ่อมณีหิงทองคุณแม่นินหิงทองอยู่ทางนู้น ถ่าย
สายยศยศตึกเกีย
อ่ะแต่ตัวไหนเนาะ
มุนในบ้านแซนก็อาจารย์กิเธอพิธีสักเทสั้น
บ่
กาโรกาตเตโอคันตวาเทวตารัตนังกโรมิกาสาเทโอคันตวา
ยกมือไหว้เนาะ เนี่ย
เทวตารัตนังกโรมิกาสาเทโอคันตวา เทวตารัตนังกโรมิ พุทธวานามิตังสนิกาปะทันตา อาวิจิตจิตตาติตังพนัน ตุ สัพเพกาเมจารูเปเกเรจิกรตเตจันเตกีมาเน ทีเประเทจะคาเมตโรนาคาเมเทวตุมิเกเต ภูมาทิยันตุเทวาสลติลวิสเมยคคันทัพ ทนาคา เอทันตาสันติเกยังมุนิโรจนังสาโทเมสุนัน ตุ ธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมสวนกาโลอายัมปทันตา ธรรมสวนกาโล อายัมปทัน ตา
สา
สา
สาธุสาธุ
ธุสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
นะ สุขเธอสุขใจสุขตาสุขใจเรื่องเจริญการเจริญจัก
ด้วยเด้ อแม่ไงนี่ไงเจ้าการไงเจ้า เจ้า
สุขใจอยากเซลเซลเซลตักโลกตา
คนอยากเข้าพิธีทางการ อาจารย์โดนมาช่วย
เอออา
ยก
ตา
โฮซายกไม่อ้อยคนเจ้า
ตาตาโยตาสุมาเอ้ยอาสุตาบุญ
อ้อยคนเจ้าจีพวกครองเป็นความสุข
มาที่ มาที่เรียน
อ๋อให้ก้าวหน้าในหน้าที่การงานเจ้
ที่มื่น เออ เออ
อ้อยมีดูมีเนี่ยเจ้ไปตาเนี่ย
เฮ้ย ตาโยโอ้เป็นไงเออครับเอาหยกเม็ด
จนเป็นอะไร จนไปจ้าตะออกเนี่ยนี่ปีใหม่เฮ้ยนี่
เอาหยกเม็ดอะไรอ่ะเออ เอาหยกเม็ดอะไร เม็ด
เอ้ยเอ้ย
เม็ดเม็ดเม็ด
ซอยจะมานั่งซอยพีรังสนุก
จ้า เออเออ
เออจำซอยมานั่งเตียตันนะปุ๊บ
เออมันมันเฮ็ดมันเฮ็ดเออมันเฮ็ด
แน่ไอ้ไอ้
มัน
อีนาเมีย
มันเฮ็ดเออ
ไอ้
เอาเด็ก
เจ้าบ่าว
นี่
ไอ้เจ้าบ่าวไอ้นี่
เออมาแล้วเอา
เปียกเมียสั้นโอ๊ตเลย
เออยอมเนี่ยตูมเยอะกันเออ
เออผมเปียกเมียเปียกเมีย
ยายยกมาทางบ้านเออตัวจับมันเลยนะ
ข้างนอกครับข้างนอก ครับในข้างนอก
เออกลับแต่มาน้องนะมากลับไปน้องเต้กลับมาน้อง นี่นู่นไอ้จะเปียกพอพอ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยกราบ เออเนี่ยกราบ
ตามประเพณียืม
โอเค
เออคนตะกะเอ้ยอ้อนะเจ้าบ่าว อย่างนั้นแน่ได้กำเข้าเลี้ยวเจ้าถูก
เออ เออเจ้าให้ผมเปียกเดี๋ยวผมเปียก เอ มือมือกลองก็ถ่ายรูปเออเจ้าไห
เออนี่ให้ไปได้เนี่ย
เออ ผมจักไว้ให้
เอาละครับเอาแค่นี้แหละเนาะเพราะว่า ทองมั่นใส่คอแล้วก็คงจะยาวไปขอบคุณสำหรับ คุณผู้ชมที่ติดตามนะฮะนี่ ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกัน ทางนู้นกับป๋าใหญ่นั่นนะพี่จุ๋มทางนู้นคุณครูทางนี้ก็ยายตวย เอาละครับแค่นี้แหละขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ